สวัสดีครับ วันนี้เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เพื่อไปร่วมงานไบวิคที่ขอนแก่นนะครับ วันแรกของเรานะครับจะไปร่วมงาน เนเวอร์ไดก่อนนะครับ ก็อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้นะครับ เราจะไปร่วมงานไบวิคที่ขอนแก่นนะครับผมกำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ วันนี้เดินทางกันอยู่สองลำนะครับ จะไปเจอพี่ๆที่ขอนแก่นนะครับ พี่ๆล่วงหน้าไปแล้วประมาณสิบกว่าลำนะครับ เดี๋ยวเราออกเดินทางกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ผาซ่อนแก้วนะครับ เราแวะมาชมวิวกัน ที่จุดชมวิวนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับของผาซ่อนแก้วนะครับ เราจะมองเห็น ถนน เส้นนี้นะครับ ที่จะไปขอนแก่นนะ เห็นชัดเจนมาก มากันสามลำนะครับ อืมเดี๋ยวเราไปเที่ยวข้างในกัน ผาซ่อนแก้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปต่อเลยนะครับ นี่เราแวะพักรถกันนะครับที่เขาค้อนะครับ อีกประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบโลนะครับ เราจะถึงขอนแก่นกันแล้ว แวะทานข้าวกันก่อนนะครับ คนนี้คงจะหิวข้าวครับ โมโหหิว ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชุมแพแล้วนะครับเหลืออีกประมาณเก้าสิบโลนะเราจะถึง ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าถึงก็น่าจะเข้าที่พักเลย อากาศดีครับวันนี้ไม่มีแดดเลยครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับถึงฮอปอินขอนแก่นแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้าที่พักกันแล้ว อาบน้ำแต่งตัวแล้วเราค่อยออกเดินทางไปยังงานของ Never Die กันนะครับ พี่ๆมาถึงก่อนเราแล้วครับผมนี่นี่ โอเคครับเข้าไปพักกันเลยครับ พร้อมนะครับเตรียมตัวกำลังจะไปเข้างานนะครับ Never Die สายกว่าเพื่อน ไม่เหลือใครแล้วไปออกเดินทางกันครับ ตอนนี้ถึงงานแล้วนะครับ จัดอยู่ที่พอยต์ขอนแก่นพอดีเลยนะครับ กำลังเข้าไปในงานครับผม ผมลุงนะหวานเจี๊ยบครับผม ลุงโชครู้เรื่องครับผม รู้เรื่อง สุดหล่อ
มา
เย้
ผมไม่เข้าใจมาหลายกลุ่ม
Happy
นะครับก็เชิญ
Party Never Die in ขอนแก่นใช่ไหม
เนวดาย ครับผมแล้วก็เชิญหลาย
โอเค
ๆ กลุ่มมาด้วยนะครับผม
Enjoy. Enjoy.
อันนี้เพื่อนจาก ลาวนะครับ เดี๋ยวเจอกัน งาน ไปวิ่งลาว
ไปวีคลาวแล้วก็ครบรอบ สิบเอ็ด ปี สามสี่ สามสี่
โอเคครับ
เนวดายที่เดินทางมาถึงปีที่
รู้เรื่อง
สิบห้า
รู้เรื่อง
นะครับ
รู้เรื่องเฮ้ย
ผมเองนะครับในฐานะประธานขอนแก่น
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับไบวีคนะครับ
เสียงดวงชะตาเพื่อจะจะโชคดี จบมสายยังไม่ทันโดน อาชีพสตรีขายบริการ
ดังๆให้กับเนวดาไทยแลนด์เย้
อยากจะหนีมันไปไกลๆหนีมันไปไกลๆนี่นะครับ เวลา เที่ยงคืนกว่า แวะมากินข้าวต้มกันนะครับ ที่ร้านข้าวต้มกุ๊กยี่สิบสี่บาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย นี่เมนูสองใจนะครับหมูหวานบวกหมูเค็ม ส่วนนี้ผักบุ้งไฟแดงนะครับ ร้านไหนอร่อยไม่อร่อยต้องลองกินผักบุ้งไฟแดงดูนะครับ สบะ ส่วนหางนะครับ ส่วนตัวหมดไปแล้ว
ไหนว่าใส่ไปเลยนี่โอ้โหไอ้เปิ้ล ใช่ค่ะ
อืมจากที่กินมานะครับหมดทุกอย่างเลยนะครับ คนนี้
ข้างนอกกันพวกมึงลุงลัง
อ้าวทำไมรีบหาวจังเลย หาวไม่สุด <laughs> ง่วงนอน สวัสดีครับเช้าของวันที่ยี่สิบห้านะครับฟื้นกันแล้วครับเวลาสิบเอ็ดโมงตอนนี้ เหลือคันเดียวเหมือนเดิมครับนี่ เรากำลังจะเดินทางไปกินส้มตำที่ร้านแซ่บเสดิร์ดนะครับ ตอนนี้พี่ๆเขารออยู่ที่นั่นนะครับ เราออกเดินทางกันเลยครับ
เออจ้ะวางไว้เลย
เปลี่ยนแบบว่าไม่มีงาน
โอ้ย
ปั๊บเดี๋ยวไป
เวฟ
ยัง
อืม
เสร็จจากร้านส้มตำเมื่อกี้นะครับ เราก็มาต่อกันที่ร้าน ป่ากลางเมืองนะครับ นี่เป็นบรรยากาศแบบ ธรรมชาติครับ บรรยากาศในร้านก็จะแบบต้นไม้ร่มรื่นนะครับ แต่งสไตล์วินเทจหน่อยครับ
เค้กส้ม ส้มเค้ก ใช่ครับ
นี่เขามีดีเจเล่นเพลงให้ด้วย
All the joy that it brings. Remember skating down the road.
นี่ครับเวนสเดย์ก็มา
อันไหนเข้มอันไหนอ่อนล่ะ
อันของขาว
อันนี้น่าจะอ่อน
ช็อกโกแลต นี่อ่ะ
มีเข้มสองแก้ว
เป็นผู้หญิงหวานหวาน อ่ะ
วันนี้พร้อมแล้วนะครับ จะไปร่วมงานไบค์วีคขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ศูนย์ พอยต์ ขอนแก่นก่อนนะครับ
ของเรานะคะ
ตอนนี้เราถึงหน้างานไบค์วีคแล้วนะครับ
เสื้อด้วยนะคะว่ามีไซส์ไหนบ้างนะคะ ส่วนถ้าเกิดท่านยังไม่ได้ถือเงินมานะคะ เรามี
บริการ คิว อาร์ Code ครับ
กันเลยครับ เตรียมตัวที่จะเข้าไปในงาน
เพียงตัวละห้าร้อยบาทครับมีทุกไซส์นะ
วันนี้นะครับรูปแบบงานอาจจะ
See me right out of the sunset on your color T V screen.
มาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้
I don't wanna I can get if you know what I mean. Woman to the left of me, woman to the right. Ain't got no gun, ain't got no knife. Don't you stop no fight. 'Cause I
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลายหมวกกันน็อกลายอะไรต่างๆ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับ ก็จะจำหน่ายอาหารเยอะมากเลยครับ นี่นะครับผม Chiangmai chapter นะครับก็รวม
โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะขออนุญาตเก็บภาพรวมนะคะ
ข้าวของ
เป็นที่ระลึกนิดหนึ่ง
โอเค ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตเก็บภาพรวมค่ะ ฝั่งซ้ายขยับไปทาง
ในส่วนของอีกเรื่องนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในงาน Motor Expo เราจึงจัดแคมเปญผสมพันธุ์ Point Harley นะครับชื่อว่า Point Expo นะครับอ่า
ณเวลานี้นะครับเราก็มากินบะหมี่กัลยานะครับ ตอนนี้เกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ เราแวะกินกันสองคน ดูเมนูอาหารครับ อันนี้เป็น บะหมี่หน้าเป็ดนะครับ เด็ดเลย ต้มเลือดหมูนะครับไม่เอาเครื่องใน หอมจริงๆอันนี้คือมื้อเช้านะ
มันจะหอมค่ะ
นี่ผัดซีอิ๊ว
หมูแดง
ลองชิมไหม
เลือกละ
เช้าที่สดใสเสมอยังมีลุงโชคที่ตื่นเช้ากว่าเสมอ
ลุงตื่นกี่โมงอ่ะ
ราชการไม่ต้องเก้าสิบ
สวัสดีครับ เช้าวันนี้นะครับเป็นวันที่กำลังจะเดินทางกลับเชียงใหม่กันนะครับ นัดกันแปดโมงครับตอนนี้แปดโมงครึ่งยังไม่ได้ออกครับ นี่ เตรียมตัวกันแล้วครับ กำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะครับ ไปกันเลยเชียงใหม่บ้านเรารออยู่ครับ นี่นะครับตอนนี้แวะทานข้าวกันข้างทางนะครับที่หล่มสัก เพชรบูรณ์นะครับ เป็นร้านขนมจีนนะครับเส้นสดนะครับ
เหี้ยขี่มากูยังงงมาไงวะ ขี่มากู
ขนมจีนเส้นสดครับ
ถึงถึงแล้วครับผม เพชรบูรณ์หล่มสัก ถึงแบบงงๆครับ
เหี้ยพริกแห้ง
ขนมจีนเส้นสดครับ แวะมาทานกาแฟที่ บูก้าบูก้าคอฟฟี่นะครับ เข้าไปในร้านกันเลยนะครับ ตอนนี้ขอหลับสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ไอ้เนี่ย
พากันเดินกลับไปเอารถครับ
แต่วันนั้นกำแพงเพชรอะเที่ยงอะ
ตอนนี้เราถึงอุตรดิตถ์กันแล้วนะครับแวะพักเติมน้ำมันกันนะครับแล้วก็แวะดื่มกาแฟกัน เดี๋ยวกำลังจะออกเดินทางกันต่อนะครับเพื่อไปอีกไม้หนึ่งที่ลำปางครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ภูดอยฟาร์มครัวเห็ดหอมนะครับ แวะกินก๋วยเตี๋ยวเห็ดหอมนะครับ นี่มีของฝากด้วย ตอนนี้เราใกล้จะถึงลำปางแล้วครับ เราไปข้างในกัน
ใช่ 爸爸的爸爸叫爷爷，妈妈的妈妈叫姥姥，เข้าใจไหม
รถมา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  ตอนนี้นะครับถึงลำปางกันแล้วนะครับกำลังจะเข้าบ้านกันแล้วนะครับ วันนี้จบทริป เชียงใหม่ขอนแก่นเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ